เอาเบิ่งก่อนนะแต่เกิดมาก็บ่เคยกินจักเทื่อเลยนี่
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บนะครับ
นี่แบบเนี้ย
โอเคนะครับ ชิมก่อนนะครับอร่อยแล้วขนาดยังไม่ใส่หอมนะครับเนี่ยยังอร่อยแล้วนะครับ เป็นไง
แซ่บวะ
โอ้แซบบัว ครับสวัสดีครับครับรายการอาหารนะครับที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็คือ ลาบเทาทรงเครื่องทะเลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาบเทาทรงเครื่องทะเลของเราจะประกอบไปด้วยนะครับ ดูส่วนผสมก่อนนะครับ หนึ่งครับ หอยนะครับหอยต้องทำสุกนะครับลวกหรือต้มให้สุกนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับเป็นกุ้งทะเลเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะมี ปลาหมึกลวกนะครับ และส่วนว่าอีกอย่างหนึ่งคือขาดไม่ได้เลยครับตัวชูโรงนะครับ วัตถุดิบสำคัญก็คือเทานะครับเทาบ้านเราเนี่ยนะครับ จะเป็นเทาน้ำจืดนะครับ ครับแล้วก็จะมี เอ่อเครื่องเคียงนะครับคือผักนะครับที่จะทำลาบเทานะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็จะมี มะเขือพวงนะครับแครอท แล้วก็ขาดเราขาดอีกอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับคือปลาป่นนะครับหรือเจียวปลาบ้านเรานะครับ พอเราจะทำเจียวปลาปรุงเรียบร้อยนะครับ ครับที่จะทำส่วนผสมในวันนี้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเรามีแขกพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับเชิญนะครับ มาแล้วครับหนุ่มรูปหล่อนะครับ สูงมาถึงร้อยหกสิบนะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ ดาว
นะครับเราจะทำลาบเทา
ลาบเทา โอ้แต่เกิดมาก็บ่เคยกินเทื่อได้เบ้าญ้อก็ได้เอ๊ะสิเลยไอ้เอ๊ะสิเลยเอ๊ะสิเลย
อ่าต่อไปนะครับ
เอาเอา
วัตถุดิบเรานะครับ
เอา
เทา
เทา
เอาลงไปในกระมังเลยนะครับที่เราเตรียมไว้ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับลงให้หมดเลยนะครับเทานี่เราก็ทำสุกแล้วนะครับลวกสุกเรียบร้อยนะครับ ต้มสุกบ้านเราใช่ไหมครับอ่าผม
ครับ เพราะมันมีแม่พญาติเด้
ครับผม แล้วทีนี้ อ่ะบ่าวเนาะช่วยกันทำอาหารกินหน่อยครับเอออ่าลงไปครับ
เอาเอานี้เอา อันนี้มันนะครับเอา เอาลงไป
อย่าเอามือสิเออ
โอ้ยได้คือกัน
อ่าครับ
เคลียร์ลงเคลียร์ลงไอ้เคลียร์
ครับจะมีถั่วฝักยาวด้วยนะครับใส่ไปด้วยกัน วันนี้สุดยอดแน่นอนครับเครื่องปรุงนะครับ
เพราะว่ามามาแข็งนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เอา
โอเคนะครับ
เอา
ตามมาด้วยนะครับเดิน
เอาเอานี่อ่ะ
หอยเชอรี่นะครับหอยต้มสุก
เอา
น่ากินนะครับ
โอ้ยโอ้ย
เอาละครับ เราก็คำนวณดูไอ้ เครื่องปรุงของเรานะครับส่วนผสมนะครับเออเพราะว่าเทาเราน้อยเราก็ต้องไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับแซบสิตายแล้วครับแค่นี้นะไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้
ปริมาณเนาะ ปริมาณ
ตามมาด้วยนะครับ ปลาหมึกนะครับลวกสุกนะครับวันนี้ทั้งทะเลทั้งน้ำจืดรวมกันไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม
อร่อยแน่นอนครับ โอเคนะครับ ขาดไม่ได้ทีนี้ คืออะไรบ่เนาะ
เจียวปลา
เออเจียวปลานะครับเจียวปลาบ้านเรานะครับเป็นปลาช่อนหรือปลาดุกก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับคันจักแซ่บหันเอาปลาดุกเนื้อมันสิเนื้อมันสินวลกว่ากัน
ครับ ครับผม
ปลาช่อนนี่มันปลาข้อนี่มัน
งั้นเราลงเลยนะครับ
เนื้อมันกระแดง
เราก็คำนวณดูนะครับว่า ส่วนผสมของเรา มัน เยอะไหมนะครับถ้าเยอะเราก็ใส่ น้ำซุปหรือว่าเจียวของเราลงไปให้มันเยอะๆนะครับ
ซื้อไปเขาก็ซิมไปบ่
ครับ
แซ่บแล้วสั่งเอา
โอ้อร่อยแน่นอนครับอร่อยแน่นอนเอาบะญ้อคนสิคนซะก่อนหอมใส่ทีหลังก่อนครับ
เอาเด้อบัดนี้
ถ้ามันข้นไปเราก็มีน้ำซุปของเราอยู่นะครับที่เรา
บ่มีคนดอกอันนี้เพราะว่ามันมาจากน้ำ
นะครับ
คุณฮ่า
คนให้เข้ากันนะครับตีให้เข้ากันเลยครับ
เอาเอาส้มมาเอาส้มเอาส้มพี่พี่เอาส้ม
นี่ครับเตรียมให้เรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับ
ไอ้ดาวรุ่ง ดาวรุ่งบ้านนาโอ้เห็นแต่นำยูทูบ
ดาวรุ่ง ดาวรุ่งวันนานะครับ
ป่านนี้สั่งมาพอตัวจริงรอรอรอ
ดาวรุ่งวันนาแซบสิตายนะครับเจอกันวันนี้นะครับ
เอา
ทำทำอีกครับเอาให้เข้ากันครับ
แบบนี้เนาะ มันบ่เข้าได้ไอ้เด้ หัน
เข้าครับทำไมจะไม่เข้าเออ
โอ้เข้าเนาะ
ของมันเข้ากันอยู่แล้วครับ
ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยกินจักเที่ยนี่ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่
ทีนี้นะครับเครื่องปรุงของเรานี่เราก็ต้องชิมดูก่อนนะครับเราจะมีปรุงเพิ่มนะครับพวกพริกพวกอะไรนะครับ
กูละซิมบัดนี้
เอาบอกย้อนชิมให้หน่อย
เอาเบิ่งก่อนนะแต่เกิดมาก็บ่เคยกินจักเที่ยเลยนี่
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บครับ
เห็นแบบเนี้ย
โอเคนะครับ ชิมก่อนนะครับอร่อยแล้วขนาดยังไม่ใส่หอมนะครับเนี่ยยังอร่อยแล้วนะครับ เป็นไง
แซ่บวะ
โอ้แซบบัวครับไม่แซบสิตายเหรอ
อืมแซบบัว
นะครับโอเคแล้วยังครับชิมรสชาติ
โอเคครับแซ่บแซ่บแซ่บได้กันได้กัน
รสชาติ
โอ้
เผ็ดไหม
เอาเอามาเอามาเฮ็ดสิ
อ่าละครับเราเราจะได้ปรุงเพิ่มอีกนะครับ
เอาแบบวัยรุ่นพี่เอาแบบวัยรุ่น
ถ้าชอบเผ็ดรสจัดจ้านหน่อยก็ใส่พริกเข้าไปนะครับโรยพริกเข้าไป
เอาอีกเอาอีก โอเคโอเค
โรยพริกเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหเนี่ยอนุญาตปรุงนำเลยนะวะ
เอาเลยครับเออใส่เข้าไปเลยครับ
สูตรของพันก็ได้ เบาโยม
ช่วยเบาเบาญ้อกับ
เบาเบาโยมมักจวด
ดาวรุ่งบ้านนานะครับช่วยกันทำมาหากินนะครับวันนี้ ใส่เข้าไปแล้วครับผงนัวนะครับใส่หลายก็แซ่บหลายครับผม
นัวนันฟ้าสนั่นอีพ่อเอ้ย
โอเคหรือยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบนี้คนนี้เดี๋ยวเราคนคนนี้
คน
อ๋อสิบสิบ
คนไปหรือเปล่า
บ่บ่คนบ่คนบ่คน
เอาหอมลงครับทีนี้เอาหอมลง
เดี๋ยวเดี๋ยวซิมก่อนซิมก่อน
เป็นไงครับ
ได้แล้วเดี๋ยวมันอยู่ แซบสิตาย
เอาลงอีกลงอีกเอา เอาแจ่วลงอีกเนาะ
คำบัวไว้จำเอาลงรถก็ได้
เอาแจ่วลงอีกครับแจ่วลงอีก
จะเอาลงหมดเลย
นี่นะครับ แจ่วลงเรียบร้อยครับมาคน
เอาคนไอ้
อุ้ยน่ากินนะครับน่ากินน่ากินน่ากินมากเลย
ในพ่อบาทนี้
ทีนี้ได้ที่แล้วนะครับหอมลงครับ บ่าวญ้อ
หอมขึ้นหรือหอมลง
เอาหอมโรยไปเลยครับโรยให้โอ้ครับผม
ลวกบัว
ครับ
แซบบัวแซบบัว เคี่ยวอุ้มลืมบาทนี้
ครับเสร็จแล้วครับ
ลาบเทาทรงเครื่องทะเลแซบบัว
ลาบเทาทรงเครื่องทะเล แซบสิตาย กินไปก็
กินข้าวเจ้าก็ลาบเทา
โอ้มีสูตรเนาะ
ดี
อืม แซ่บหัว แซบที่ตายว่ามัน